สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทั้งหลาย วันเกิดปีนี้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสไปทำบุญไกลบ้าน เพราะส่วนตัวกินมังสวิรัติอยู่แล้ว ไม่สามารถไม่บริโภคเนื้อสัตว์ ปีนี้เลยตั้งใจข้ามจังหวัดไปทำบุญที่วัดเสือหลวงตามหาบัวจังหวัดกาญจนบุรี ข้าพเจ้าได้อุดหนุนซื้อผักผลไม้หน้าปากทางเข้าวัดของชาวบ้าน และใช้บริการรถของทางร้าน และทางร้านแจ้งว่าเราสามารถซื้อของทางร้านประมาณ หนึ่งพัน บาท และเราสามารถใช้รถของทางร้านฟรีได้ สัตว์ข้างในน่าสงสารมากวิ่งตามรถเราตลอด วันนี้ข้าพเจ้าได้เดินทางไป วันที่ข้าพเจ้าได้เดินทางไปค่อนข้างอากาศร้อน สัตว์ข้างในรู้สึกจะหิวน้ำ ถังน้ำข้างในแห้ง ส่วนท่านใดที่ขับรถส่วนตัวหรือรถเล็กเข้าไปจะค่อนข้างขับยากนะคะ สัตว์ต่างๆจะมารุมที่รถของคุณ คุณจะค่อนข้างจะขยับรถรถยาก แนะนำให้จอดรถส่วนตัวไว้ข้างนอกและซื้อผักผลไม้ของทางชาวบ้าน ใช้รถบริการของทางร้านจะสะดวกกว่าค่ะ หน้าวัดจะมีจำหน่ายถุงละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท รู้สึกว่าเราจะซื้อ หนึ่งพัน บาทจะมีรถบริการฟรีค่ะ แนะนำหากเข้าไปให้ให้ติดผักผลไม้หรือหญ้าเข้าไปข้างใน เพราะหากคุณเข้าไปตัวเปล่าคุณจะรู้สึกสงสาร เมื่อสัตว์ทั้งหลายวิ่งตามรถคุณ ข้าพเจ้าอยากเชิญชวนผู้ที่พอมีกำลังและอยากทำบุญกับสัตว์หลายชนิด แนะนำที่แห่งนี้เป็นอีกที่หนึ่งที่คุณสามารถทำบุญกับสัตว์หลายชนิดได้ ได้กุศลได้กุศลใหญ่ด้วยและคุณรู้สึกมีความสุข หลังจากที่คุณได้ทำ ตัวข้าพเจ้าเองตามปกติข้าพเจ้าก็ได้ทำบุญกับวัด ทำบุญโลงศพ และเป็นคนที่ค่อนข้างจะร่วมไถ่สัตว์ทุกๆวันอยู่แล้ว และกินมังสวิรัติปีนี้ถือว่าเป็นปีพิเศษของข้าพเจ้าที่ได้มาทำบุญที่นี่ และสัญญากับตัวเองว่าหากมีโอกาสข้าพเจ้าจะมาที่นี่อยู่บ่อยๆ หากท่านใด ตอนนี้ปีใหม่แล้ว หากท่านใดต้องการดูสถานที่ที่จะทำบุญ แนะนำให้ทำกับสัตว์ด้วยนะคะ นอกจากคุณทำกับวัดแล้ว ตามมูลนิธิน้องหมาน้องแมวจร หรือหมาแมวจร หรือที่วัดแห่งนี้ หรือร่วมไถ่สัตว์ก็ได้ค่ะ แล้วสิ่งที่คุณได้ในขณะนั้นก็คือความสุขและความอิ่มใจอย่างบอกไม่ถูกเลย และและท่านใดสามารถ และท่านสามารถนำรถส่วนตัวเข้าไปได้นะคะ แต่แนะนำให้ซื้อติดผักติดผลไม้หญ้าเข้าไปให้น้องๆข้างในด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ